สวัสดีค่ะ ต้อยค่ะฟอร์ดสาขาคลองหลวงค่ะ วันนี้จะพามาดูรถยนต์ฟอร์ดนะคะ เป็นตัวรุ่นเอเวอเรสต์นะคะ ตัวสปอร์ตค่ะ ราคาอยู่ที่ 1,565,000 นะคะสำหรับคันนี้ก็คือมีแพ็กเกจเข้ามานะคะสำหรับด้านหน้านะคะ คันนี้เราใส่เป็นตัวชุดแต่งของตัววิกเตอร์ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้าใหม่ของตัววิกเตอร์นะคะ สำหรับด้านข้างค่ะ ใส่เป็นตัวซุ้มล้อแบบฟันเฟืองค่ะ ของชุดวิกเตอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นะคะ แล้วก็เป็นยางโตโยค่ะ สำหรับด้านข้าง เราใส่เป็นตัวกันสาดค่ะ แล้วก็ใส่ตัวเบ้ารองมือจับค่ะสำหรับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ต้องการความเข้มที่เท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ เราใส่เป็นตัวครอบไฟตรงด้านท้ายนะคะ แล้วก็ใส่เป็นตัวชุดแต่งของตัววิกเตอร์ค่ะ ตัวนี้เราใส่เป็นตัวท่อคู่นะคะสำหรับของตัววิกเตอร์ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะคะ สามารถโทรหาต้อยได้นะคะ ที่เบอร์ 0809625495 ค่ะ สวัสดีค่ะ